สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่า เหรียญหายาก วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญห้าบาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญที่ห้าบาทที่ติดอันดับของเหรียญหายากด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญห้าบาทชนิด ราคา ที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าติดอันดับ ที่สามเลยทีเดียวนะคะ ตัวติดผลิตน้อย สวยงามมากนะคะ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นปีพศอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอแบบนี้เก็บได้เก็บเลย ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ข้อมูลของเหรียญนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สามเลยทีเดียว จำ จำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านสามพันเหรียญ นะคะ เป็นเหรียญที่ครองอันดับที่สามเลยทีเดียวหายากนะคะ ปีห้าสาม ผลิตออกมาถือว่าก็ไม่ เอ่อ มากแล้วก็ไม่น้อยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันทำไมถึงหายากนะคะสำหรับเหรียญ ห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี้นะคะ ก็มีการซื้อขายกันอยู่ เกินหน้าเหรียญแล้วนะคะ อยู่ที่ราคาไม่เกิน ประมาณ ยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็จะประมาณห้าสิบบาทจะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็ผ่านการใช้งานนะคะ ก็ไม่เกินยี่สิบบาทนะคะ ก็อยู่ที่ความ ชอบของแต่ละคนนะคะ อยู่ที่การตกลงซื้อขายกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนั่นเองนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้านะคะ สวยงามมาก ถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานนะคะ เหรียญนี้ถึงได้ติดอันดับนะคะ ความสวยงามของเหรียญไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือคมชัดนะคะ ชัดเจน สวยงามสึกหรอน้อย ถ้าเราจะ สะสมเหรียญก็หาเหรียญที่มีความสึกหรอน้อยหน่อยนะคะ ถ้าว่า เป็น เหรียญที่สึกหรอน้อยเราเก็บไว้ยิ่งนานๆยิ่งมีคุณค่ายิ่งมีราคานะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี มีราคานะคะ นี่ค่ะ หายากนะคะ ติดอันดับที่สาม ตอนนี้พี่จอยก็ไม่ค่อยจะพบเจอแล้วนะคะ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถ้าหากเพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสะสม อย่าลืมนะคะ ถ้าเหรียญที่ไหน เหรียญไหนนะคะ ติดอันดับหนึ่งถึงสิบ เราต้องรีบเก็บทันทีนะคะ เขาจะจัดอันดับมาหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็จัดอันดับพศด้วยนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ เป็นนักสะสมใหม่ต้องหาความรู้เยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บออม เก็บออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ เก็บออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต เก็บออมวันนี้เพื่อให้เราได้ต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆที่ชอบสะสม ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ